เนี่ย หวานจริง หรือฉายา รู้ทุกเหตุการณ์ ทุกดราม่า ก็อย่างที่เห็นแหละ เธอคนนี้รู้ทุกเหตุการณ์ ทุกข่าวสารบ้านเมือง แล้วก็รวมถึงเรื่องนี้ด้วย เน็ตไอดอลตัวย่อ สจ ท้องจ้า วงในบอกมา ส่วนคนที่อยู่บนเตียงเนี่ย ส้มจี๊ด เจ้าของตัวย่อ สจ เป็นเน็ตไอดอลสาวสุดฮอตที่กำลังเป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้ด้วยแหละ แต่ที่ว่าชอบเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะชอบกันทั้งหมดหรอกนะ แล้วก็เนี่ย หวานเจี๊ยบ รูมเมทหวานจริง แล้วเธอคนนี้ก็ยังรู้จักกับส้มจี๊ดอีกด้วย แล้วพวกคุณล่ะ ถ้าพวกคุณเป็นหวานเจี๊ยบ พวกคุณจะกดแชร์ไหม สุดท้ายแล้ว หวานเจี๊ยบก็ตัดสินใจที่ไม่แชร์โพสต์ หรือไม่แม้แต่จะคอมเมนต์ข่าวเหล่านั้น และเธอก็เลือกที่จะส่งข้อความหาส้มจี๊ดเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่มีเรื่องที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลเรื่องไหนเลยที่เป็นเรื่องจริง ข่าวเหล่านี้เกิดจากการกุเรื่องขึ้นโดยผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่ชอบส้มจี๊ดเป็นการส่วนตัว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดบนโลกโซเชียลทำให้ส้มจี๊ดและครอบครัวมีความกังวลอย่างมาก แต่ในตอนนี้ เธอและครอบครัวกำลังรวบรวมข้อมูลและจะดำเนินการตามกฎหมายต่อเพจชอบแชร์ที่โพสต์เรื่องของเธอและบุคคลที่มาคอมเมนต์ทำให้ส้มจี๊ดเสียหายในทางที่ไม่ดีอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ทำให้หวานจริงที่ชอบแชร์และคอมเมนต์ด่าส้มจี๊ดก็ถูกเรียกตัวมาดำเนินคดีด้วยเช่นกัน แล้วพวกคุณล่ะ ถ้าพวกคุณเป็นตัวละครในเหตุการณ์ พวกคุณอยากจะเป็นใคร ระหว่างหวานเจี๊ยบหรือหวานจริง